ทุกคนตอนนี้นะคะพี่กุ๊กได้ยินข่าวนะคะมีคนบอกว่าเจอคนประหลาดนะคะใส่หน้ากากแล้วก็เสื้อขาวเปื้อนเลือดอ่ะมันอยู่ตรงบ้านร้างบ้านหลังคฤหาสน์ใหญ่อ่ะกลางนานะคะเฮ้ยเนี่ยเราต้องไปพิสูจน์แล้วแหละว่ามันเป็นใครอ่ะเขาบอกมันเป็นฆาตกรโรคจิตที่มันฆ่าคน เฮ้ยไม่ได้การเรารีบไปบินโดรนดีกว่า โดรนขึ้นไปแล้วนะทุกคนอันนี้คืออันถนนนะคะนี่ตรงนี้แหละคือตรงนี้นะมันเป็นบ้านคนอะ
อืม อืม
มันเป็นบ้านคนที่แบบเป็นเศรษฐีที่เขาอยู่กลางนาแล้วเขาให้
อืม
มีคนมาเช่านะคะแต่ว่า
อืม
ไม่มีใครมาเช่าเลย
นั่นสิ
แล้วจู่ๆมันก็มีคนมาอยู่ในนี้อันนี้คือประตูนะคะคือมี
เฮ้ย อืม
เขาบอกว่าห้ามเข้านะเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
บอกว่าห้ามเข้าแต่ว่า
นั่นสิ
มีคนนะเจอไอ้คนประหลาดประหลาดมันอยู่ในนี้
เอ้า
แต่ว่าเราต้องไปพิสูจน์แล้วแหละ
เออ
ทุกคนนี่คือจุดที่เราจะบินข้ามผ่านเข้าไปในบ้านหลังนี้นะคะโอ้ระวังเสาไฟฟ้านะอันนี้มีเสาไฟฟ้าสูงมากเลย
อืม เฮ้ย
อุ้ยเสียงนกกระเวกแกรกแกรกแกรกมากเลยทุกคน
อืม
คือตอนนี้นะเราเจอนี่หลังคาสีเขียวนี่เลย
อืม
คือจุดแลนด์มาร์คที่มีคนบอกว่าเจอไอ้หน้ากากโรคจิตนั่นนะ
เออ เฮ้ย
โอเคไป อุ้ยอันนี้มันบ้านกลางนาคือกว้างมากอะ
อืม
อุ้ยแต่ไม่มีสัตว์สักตัวเลยแฮะทำไมเขาไม่เลี้ยงสัตว์แฮะ
จับกินหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยทุกคนอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาบอกว่าเจอผู้ชายที่มันเสื้อสีขาวเปื้อนเลือดนะ
เฮ้ย
พี่กุ๊กกุ๊กก็ไม่แน่ใจว่าโดนจับกินไปหรือยังแต่ว่า
เออ
เรามาตามหากันเฮ้ยถ้าเราจะบินโดรนเข้าไปในบ้านนี้เราน่าจะบินเข้าไปไม่ได้หรอก
นั่นสิ
เพราะว่าบ้านตรงนี้มันไม่มีทางเข้านะลองซูมเข้าไปดูสิเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยแต่หลังคารั่วขนาดนี้อาจจะมีทางเข้าอยู่นะ
อื ม
เอ๊ะแต่ก็ไม่ได้สิมันน่าจะติดโครงหลังคาทุกคน
อืม
เราลองบินด้อมๆมองๆอยู่ด้านนอกก่อนนะเพื่อรอจังหวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อืม อืม
ทุกคนเราเจอใครอะ
นั่นสิ
ผู้ชายใส่ชุดสีขาวกางเกงดำ
เจ้าของบ้านหรือเปล่า
ผมฟูฟู
อืม
เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้ มันใช่คนโรคจิต ที่เขาบอกหรือเปล่าฆาตกรโรคจิต
อืม
เดี๋ยวนะ มันวิ่งหนีเราหรือว่ามันวิ่งไปไหน
อืม
การแต่งตัวแบบนี้
อืม
เฮ้ย พี่กุ๊กรู้แล้วว่ามันคือใคร
ใครอ่ะ
มันคือ
ใครไม่พูดเอง
เฮ้ยไม่ใช่มันคือเจฟ เดอะคิลเลอร์
เฮ้ย
มันคือฆาตกรโรคจิตฆาตกรต่อเนื่องนะคะไอ้เจฟ เดอะคิลเลอร์ที่มันหน้าตาน่ากลัว
อ๋อ
เฮ้ย
มันเป็นเจ้าของบ้านเดี๋ยวดิ
ไม่ใช่สิมันต้องเป็นคน ปีศาจไอ้ไม่ใช่เป็นคนประหลาดที่เข้ามาเป็นคนแบบ บ้านไร้บ้านนะทุกคน
อ๋อแอบมาอยู่บ้านเขา
แอบมาอยู่บ้านเขาโอเคไปเฮ้ยแต่มัน เฮ้ยมันเดินไปไหนอะ
อืม
เฮ้ยมันวิ่งไม่ใช่เดินทุกคน
เฮ้ย
ถ้ามันวิ่งเหมือนขี้ขำตูดเหมือนกันนะทุกคนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยการวิ่งของดอกแดกดอกแดกดอกแดกมันกำลังจะเดินเข้าไปตรง
อืม
อันบ้านกลางนาหรือเปล่าเฮ้ยเราตามมันดูมันดีกว่าทุกคนมันแปลกนะเฮ้ยมันวิ่งออกมาแล้ว ทุกคนตอนนี้มันวิ่งเฮ้ยถ้ามันวิ่งอ่ะทุกคนเหมือนกิ้งก่าเลยอ่ะ
อืม อืม
เนี่ยถ้าวิ่งของมันน่ะ
อืม
เฮ้ยทุกคนลองซูมหน้ามันดิ <gasps> มันเหมือนซอมบี้เลยอะมันทำท่าอย่างเงี้ยทุกคน
อุ้ย น่ากลัวมากเลย
เฮ้ยอันนี้ใครอะ
อืม
ใครชุดดำๆหุ่นไล่กาเหรอเฮ้ยไม่ใช่ ใครอะ
นั่นสิ
เฮ้ย ทุกคนตอนนี้เราเจอ คนปริศนาอีกคนนะคะที่ใส่ชุดดำนะคะ
อืม
เฮ้ยแปลกแล้วแหละ ใส่ชุดดำแล้วก็ไอ้หน้ากากเจฟ เดอะคิลเลอร์มันก็กำลังเดินไปหาเหรอ
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่เดินไปหามันวิ่งไปหาทุกคนตอนนี้หน้ากากเจฟ เดอะคิลเลอร์มันวิ่งไปหาไอ้คนนี้นะคะเฮ้ยทุกคนไม่ปกติละคือตอนนี้อย่าบอกนะว่าสองคนนี้เป็นกิ๊กกันอะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องดูแล้วแหละ
เอ้ย เป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้เฮ้ยทุกคนมันประจันหน้ากันแล้ว แต่มันชายกับชายนะ
หนังวายไง
มันจะประจันหน้าอ๋อเป็นซีรีส์วายเลยใช่ไหม ทุกคนเขาอาจจะเจอคู่แท้เขานะคะเรามาดูกันนี่เดินมาแล้วนี่กอดกันกอดกันทุกคนเขาจะกอดกันแล้วทุกคนอุ้ยตื่นเต้นมากเลยเรามาดูกัน
อืม อืม
นี่มันเป็นการแบบเจอกันแบบว่าชายชายนะคะเป็นชายชุดดำแล้วก็เจฟ
อืม
เดอะคิลเลอร์ที่เสื้อเปื้อนเลือดอ่ะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราบินโดรนดูเขาจากมุมไกลแต่ทำไมเขาไม่กอดกันล่ะ
นั่นสิ
ทำท่ายึกยึกยือเหมือนซี่เดือนชายตูดเลยอะเฮ้ย เราไปดูบินโดรนขนาบดูใกล้ๆดีกว่าทุกคนไป
อืม
เฮ้ย เขาต่อสู้กัน
เฮ้ย
หน้ากากดำไม่มีอาวุธทุกคนเฮ้ยลองสังเกตดีหน้ากากดำนี่มันหน้ากากหัวกะโหลกนี่ มันเป็นปีศาจเป็นฆาตกร
อ้าว
และเจฟ เดอะคิลเลอร์สู้กับหน้ากากดำหน้ากากดำยมทูต
อ้าว
เฮ้ย
เชียร์ใครดีอ่ะ
ทุกคนเชียร์ใครคะถ้าเชียร์หน้ากากดำยมทูตให้กด1ถ้าเชียร์เจฟ เดอะคิลเลอร์ฆาตกรให้กด2อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์นะโอเคเรามาดูกันเฮ้ยตอนนี้มันเป็นการต่อสู้ระหว่างเทพแห่งความตายแล้วก็ฆาตกรโรคจิต
อืม อืม
เฮ้ยทุกคนแล้วเขากำลังตีแล้วก็ชงชิงชงชิงเฮ้ยทุกคนเอาใจช่วยใครก็ไม่รู้แหละเฮ้ย
อืม
อะไรอะ ทุกคนเจฟ เดอะคิลเลอร์ โดนทิ่ม
เฮ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็นอนตุยเย่ไปแล้ว
อืม เอ้ย
เฮ้ยเราดูจากมุมสูง หน้ากากดำอันหน้ากากดำหัวกะโหลกหน้ากากยมทูตไปแล้วแล้วเจฟ
อืม อืม
เดอะคิลเลอร์ก็สู้คิดในวันที่ไม่ดื้อ
อืม
เฮ้ยจู่ๆก็หายไป
ว่า จะ
หน้ากากดำยมทูตเอาวิญญาณเจฟ เดอะคิลเลอร์ไปแล้วลาก่อนเจฟ เดอะคิลเลอร์